Slowly kisses passing by the river.
โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอทูยูนะครับผม และก็วันนี้ผมก็มีอะไรจะมาบอกครับทุกคนก็คือผมมีผู้ติดตาม 90 คนเลยนะครับผมก็คือขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ทุกคนผมกำลังจะดังเป็น number one ของวงการเกม Line Rangers เลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับ มาสุ่มตัวละคร Goblin Slayer กันนะครับผม ID นี้ผมก็ได้นักบวชลิซ่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มหาพระเอกของเรานั่นเองนะครับ Goblin Slayer นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่หรือหลงเข้ามานะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับผมมาครับกาชา ตอนนี้ผมมี 1,241 เพชรนะครับผมจะมาตามล่า Goblin Slayer นะ ผมไม่เอาอันแรกนะครับ ผมจะเอาเป็นตั๋วไม่ใช่ตั๋ว ผมจะเอาเป็น เขาเรียกว่าอะไรล็อกที่2ผมเรียกว่าล็อกที่2แล้วกันนะครับผมเรียกไม่ถูกนะโอเคผมจะเอาอันที่2นะเพราะว่าผมไม่ต้องการไอ้2ตัวนี้นะผมต้องการพระเอกของเรานะครับเพราะว่ามันดูเท่นะผมก็ตามล่ามา 3-4 คลิปนะอันนี้เป็นคลิปที่4แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมได้สุ่มคลิปนี้ไปนะถ้าแบบว่าผมได้ตัวดียังไงนะผมจะมาแจกนะครับทุกคนผมจะมาแจกนะครับย้ำว่าแจกจริงๆนะครับแจกหน้าเพจนะครับผมใครที่ยังไม่ติดตามก็ไปติดตามได้ครับ por2u พิมพ์ภาษาไทยในเพจ Facebook เลยนะหรือว่าจะกดเข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผมโอเค ผมจะไปสุ่มกันเลยนะครับ300เพชรแรกนะครับผมไปกันเลย6บวก1กดสูตรหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับไปเลยครับผมสูตรมั่วครับผม ไม่มีสูตรอะไรครับมากับดวงทั้งนั้นเลยครับผม มาแล้วครับผมอันแรกไปเลย ป้าบเซลลี่เข็นกุ๊กไก่ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับใช้ดีในการไต่หอคอยนะครับผมใครที่ไม่มีตัวไต่หอคอยตัวนี้คือ number one ครับ ไปต่อ โอ้โหพิโก้คือตัวที่มาทุก ID มาทุกรอบที่ผมสุ่มนะตัวนี้คือตัวเกลือมากๆไร้ประโยชน์สิ้นดีครับไปเลย โอเคเจมแวมไพร์เจมแวมไพร์นี้ตัวที่พอใช้ได้นะแต่ว่าก็ไม่ดีอะครับผ่านไป โอเคดังโกคือตัวที่ไร้ประโยชน์มากๆเลยครับตัวนี้เป็นตัวย่อยชั้นดีเลยครับผมตัวต่อไปครับ ป้าบเขาให้มูนซานเชสตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันสามารถ buff เอามาตัดได้ด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตัวนี้ถือว่าเมื่อก่อนมันใช้ดีนะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มกากเลยนะครับผมโอเคไปต่อครับ โอ้โหแม่มดฝึกหัดตัวนี้คือเอาไว้ย่อยครับ ซูเปอร์บลูผมได้แบบขั้น ultra มานะครับแต่บอกเลยตัวนี้คือกระจอกมากครับ โอ้คือรอบนี้เกลือครับมีตัวที่พอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับมือใหม่ก็คือเซลลี่กุ๊กไก่นะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันมี buff อมตะจริงๆไหม สร้างความเสียหายห้ามศัตรูใช้ทักษะโอเคไม่มีนะครับผมจำผิดนะคือตัวนี้คือไร้ประโยชน์สิ้นดีมากแต่ว่า คือเมื่อก่อนมันใช้ดีนะเพราะว่ามันสร้างความเสียหายลงพื้นที่ 3,000% เลยคือมันรุนแรงมากนะครับสำหรับธาตุไฟนะเมื่อก่อนมันใช้ดีแต่ว่าตอนนี้คือกระจอกแล้วครับโอเค ไปต่อครับสำหรับ Goblin Slayer จะออกหรือเปล่าครับสำหรับรอบนี้นะ เหลืออีก900เพชรครับไปเลย300เพชรอีกทีจัดไปครับไม่ต้องใช้สูตรครับเพราะว่าสูตรไม่มีจริงครับอยู่ที่ดวงล้วนๆเลย one two three let's go โอ้ยแมวกวักโชคลาภนะครับแมวกวักนี้คือไร้ประโยชน์สิ้นดีครับแต่ว่ามันสามารถเรียกโชคลาภให้เราได้นะอันนี้สายลับสมชายนะสายลับสมชายคือมันกากมากครับเพราะว่ามันมีไฟที่ปากนะอันนี้คือกระจอกมากๆเลยข้ามไปเลยครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ได้ตั้ง 2030 ครับคือโคตรกระจอกครับทุกคน มาราคัสคือตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าใครไม่มีแบบว่า damage ไฟนะตัวนี้ถือว่าใช้ดีอยู่นะครับเพราะว่ามันใช้อัตราการใช้แร่น้อยมากๆแล้วก็มันมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมโอเคตัวนี้ผมให้กลางๆนะคือกลางๆไปทางแย่แต่ว่ามันถ้าไม่มีตัว damage ไฟที่ดีๆก็ตัวนี้เอามาลงก่อนได้นะครับผมไปต่อ โอ้โหอลิสราชินีดวงใจตัวนี้สามารถทำเป็น P100 ได้นะครับผมตัวนี้หลายๆคนก็เอามาทำเป็น P100 นะตัวนี้ถือว่า ไร้ประโยชน์สามารถมาทำเป็น P100 ได้ทำทีม P100 ตัวนี้เลยไปต่อ ลีโอนาร์ดต่อไม้ตัวนี้คือตัวแทงที่เหมือนเมื่อก่อนมันอาจจะใช้ดีนะแต่ว่าตอนนี้มันกระจอกไปแล้วครับผมเหลือแค่ต่อแล้วโอเคไปต่อ ฮันหัวหน้ากะลาสีเรือตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีนะครับใครที่ไม่มี damage ธาตุน้ำนะผมแนะนำให้ตัวนี้มาใช้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมี damage ที่รุนแรงนะครับผมสามารถเอามาใช้ก่อนได้นะแล้วก็มันใช้อัตราการผลิตแร่ที่น้อยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับทุกคนคือมันใช้แค่650แต่ว่าถ้าเป็น7ดาวไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่าตัวนี้มันใช้ดีนะ ก็สามารถเอามาใช้ก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าจะอัพเป็นตีบวกแบบว่าขั้นแบบว่า240เหมือน level max แบบนี้ผมไม่แนะนำนะ <laughs> คือมันตัวมันเก่าแล้ว โอเคไปต่อโคนี่เล่นน้ำนะครับคือตัวนี้เมื่อก่อนคือเป็นตัวที่หลีกตำนานใช้นะครับเพราะว่ามันสามารถต้านพายุได้นะครับแล้วก็มันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้คือมันไร้ประโยชน์แล้วนะครับผมคือไม่มีใครใช้แล้วนะตัวนี้ผ่านไป โอ้เรียบร้อยครับรอบที่2เราก็เกลือกันเช่นเคยครับผมเกลือกันอีกแล้วครับผมทำไมมันเกลืออย่างนี้ ผมว่าผมต้องไปสุ่มเกียร์สักทีละมั้งถ้าผมสุ่มเกียร์ครั้งหนึ่งผม 2 4 6มันสุ่มเกียร์ได้3ครั้งนี่ว่ะ โอเคผมเอาตัวก่อนดีกว่านะครับเพราะ ID นี้ตัวมันยังไก่อยู่นะครับถ้าไม่มีตัวก็คือเกียร์ก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีนะครับโอเคไปตัวกันต่อเลยครับผมจะเอาว่าจะเอาจระเข้หน่อยว่าอันนี้ Goblin Slayer มัน limited มากกว่านะครับผมไปเพราะว่ามันไม่สามารถหาได้แล้วนะหลังจากที่จบกิจกรรมนี้ไปแล้วนะตอนนี้ Goblin Slayer ของเราก็จะกำลังจะจบกิจกรรมนะเพราะว่าจะถึงสิ้นเดือนแล้วแล้วก็แสงมืดใหม่จะมานะครับผม ผมก็เลยมาชิงเปิดซะก่อนโอ้โหยี่มันเบลโลผมมีแล้วคือมันเบลโลออกตลอดเลยเหมือนกันนะคือตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลยนะครับผมใครที่แบบว่าขาดตัวที่เพิ่มอัตราความแม่นยำแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับสามารถใช้ได้อยู่นะครับใครที่ขาดตัวเพิ่มอัตราการใช้ทักษะแบบว่าในทีมไม่ค่อยออกทักษะนะผมแนะนำนะตัวนี้สามารถปั้นเป็น ultra ได้นะครับผมหรือมีใครมีกบเยอะๆก็สามารถปั้นได้นะแต่ผมไม่แนะนำให้ปั้นแบบว่าช่วงแรกๆนะครับผมคือมันไม่ค่อยแบบว่าแบกทีมได้ครับแต่ว่ามันเพิ่มอัตราความแม่นยำครับผมประมาณนี้นะโอเคไปกันต่อครับ โอ้ได้ ultra มานะแต่ว่าได้ตัวกากมานะครับผมแดเนียลผู้อัญเชิญเปลวเพลิงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าดีเมื่อก่อนคือดีเมื่อก่อนคือใช้ดีมากคือมันเท่ด้วยนะแบบว่าแต่ว่าตอนนี้มันโคตรกากครับเพราะว่าดูการใช้แร่ของมันนะ2080โอ้โหโคตรกาก ไปกันต่อครับแต่ว่าตัวมันโคตรเท่นะ โอ้ผ้าคลุมสีชมพูตัวนี้ย่อยอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ โอ้เรือยูนิคอร์นคือตัวนี้ผมเห็นเมื่อก่อนคนใช้เยอะนะแต่ตอนนี้มันกระจอกไปแล้วครับเพราะว่าไม่รู้ใครปล่อยยาง <laughs> ยางลมเป็ดนี่นะ <laughs> ไปกันต่อครับมันกระจอกนะ โอ้โห ช็อตเค้กช็อตเค้กเมื่อก่อนเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถก๊อปปี้ได้นะแต่ว่ามันก๊อปปี้ได้แค่ตัวเดียวคือตอนนี้มันกระจอกไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ โอ้ยทุกคนเลย ในที่สุดเราก็มานะครับผม Goblin Slayer พระเอกของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนโอ้โห สุดยอดคือไอดีนี้ผมก็ประสบความสำเร็จเลยนะครับก็คือผมตามหา Goblin Slayer ตัวเดียวเลยนะครับทุกคนก็คือมันมาแล้วครับ โอเคถือว่าประสบความสำเร็จนะถึงไม่ได้ขั้น ultra ก็ไม่เป็นไรนะครับผมได้ เป็ดดาวมานะโอเคถือว่าสดชื่นครับ โอเคเอ็ดเวิร์ดเรือถังโอ้ก็คือกระจอกครับตัวนี้ข้ามไป เรียบร้อยครับ Goblin Slayer ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวอื่นผมไม่เอาเลยนะผมก็จะไปทำการสุ่มเกียร์กันต่อครับผมโอเค ถือว่าสดชื่นว่ะทุกคน ถือว่าสดชื่นว่ะ เหลือ300เพชรผมจะไปสุ่มเกียร์กันนะครับ300เพชรผมจะไปสุ่มเกียร์กันเลย โอเคครับมาดู ผมจะเอา Goblin Slayer ใส่ทีมก่อน เพื่อเรียกดวงนะครับผมเหลือมีนี่นะครับนักบวชกับกอบลินใครอยากได้ก็ไปที่หน้าเพจนะฝากกดติดตามเพจด้วยนะเดี๋ยวผมจะแจกหน้าเพจนะครับผมให้ทายนะว่า ID นี้ เลขท้าย จะออกเป็นเลขอะไรนะมี1ถึง10นะให้ทุกคนทายนะ1ถึง10ใครที่ทายถูกเดี๋ยวผมจะมาเฉลยหน้าเพจนะครับใครที่ทายถูกก็รับไปเลยฟรีๆครับผม ID Goblin Slayer มันหายากเลยนะหลังจากจบกิจกรรมมันหายากเลยนะตัวนี้นะเพราะว่าต้องมีคนมาขายนะแต่ว่าผมแจกฟรีนะครับใครอยากได้ก็ไปกดไลค์เพจไว้เลยครับผม ปอทูยู ภาษาไทยนะปอปทอูทูยอโอยูครับไปสามารถ search ได้เลยครับผมโอเคผมไปสุ่มอุปกรณ์ต่อเลยแล้วกันนะครับผมเหลืออีก300เพชรไปกันเลยครับผม ผมจะเอาเป็นอันนี้นะเพราะว่าอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับเป็นของธาตุไฟนะเป็นชีสแสนหวานคลิปที่แล้วผมก็ได้สุ่มได้ไปนะครับผมคลิปนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับโอเคไปเลยครับ200เพชรนะครับผมไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นครับไปเลย มาเลยนะครับผมสุ่มเกียร์นี้คือมันออกยากมากๆนะเกียร์นี้มันจะออกยากกว่าตัวนะครับทุกคนหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับนี่ไงครับหมวกแม่มดมาครับไปเลยป้า ถ้าไม่6ดาวคือกระจอกทั้งนั้นเลย โอ้โห3นะครับ4โอ้โห5ดาวมาหมดเลยครับคือไม่ออก5เลยเหรอ อ้าว5ดาวอีกแล้วครับ โอ้ไม่ออก6ดาวให้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โหโคตรเกลือโอ้โหลาเลนเจอร์เล่นกูอีกแล้วครับโอ้ย เหลือ140เพชรครับผมไป โอ้ไม่พออ่ะโอเค40เพชรไปครับ มาครับผมมาเหลืออีก2ครั้งนะทุกคน ขอหน่อยนะครับ โอ้ยไปต่อ โอ้ยชิบหายละ เกียร์ไม่ออกว่ะทุกคน โอเคถือว่าได้ตัวถือว่าประสบความสำเร็จนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขวานลมในตำนานคุย ชิบหายครับไปอีกทีนึง เหลือ60ว่ะทุกคน ไปครับเหลือ20เพชรสุดท้ายอันนี้ผมขอให้ได้นะขอให้ได้7ดาวนะผมจะได้แจกทุกคนคือทุกคนจะได้สดชื่นหน่อยโอ้โหโอ้โห โอ้ยทุกคนเย็ดแค่คือไอดีนี้ผม number one หน่อยทุกคนคือ number one มากๆเลยครับแค่40เพชรครับผมโอ้ผมดวงมาว่ะทุกคนคือไอดีนี้คือดวงมามากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ติดตามติดตามเลยครับผมติดตามผมเลยครับผมจะดังแล้วครับผมคือวงการเกมให้อวยพรผมนะครับโดยให้เกียร์7ดาวนะครับแล้วก็ Goblin Slayer ใน part เดียวกันเนี่ยผมโอ้คือดวงดีมากๆเลยนะครับคือได้แบบว่าคือได้ใน ID เดียวเลยครับทุกคนคือ 1,200 เพชรได้ทั้งกอบลินได้ทั้งเกียร์7ดาวครับคือ number one ครับทุกคนโอ้ยสุดยอด โอ้โหคือ แม่งพูดไม่ถูกครับพูดไม่ออกเหลือ20เพชรก่อนนะครับทุกคนคือไม่อยากจะโม้ครับน้องๆโอ้ แต่ว่า เกียร์ชิ้นนี้มันเป็นเกียร์ธาตุไฟนะมันเป็นเกียร์ธาตุไฟนะครับผมคือนี่นะมันเป็นเกียร์ธาตุไฟนะถ้าเขาใส่กอบลินสเลเยอร์มันจะไม่อะไรนะมันจะไม่เพิ่มทักษะพิเศษออกมานะครับก็คือช่องสุดท้ายนะเพราะมันเป็นเกียร์ธาตุไฟนะครับนี่เห็นไหมคือผมต้องใส่ให้ตัวนี้นะครับผมก็คือนักบวชลิซ่านะครับก็คือตัวนี้เป็นธาตุไฟนะหรือถ้าใครมีฮิมาวารินะผมแนะนำใส่ฮิมาวาริคือ number one ครับเพิ่มความแม่นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะคือ number one ครับสำหรับเกียร์นี้นะใส่ฮิมาวาริคือ number one เลยครับแต่ว่าผมว่าใส่ไอชาวไอลิสันนี่ผมบอกเลยว่าโคตรกระจอกครับโอเคผมจะใส่ให้ นี่นะครับผมจะใส่ให้กอบลินสเลเยอร์พระเอกของเราครับถึงไม่เพิ่มอะไรนะอัตราทักษะอันสุดท้ายผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ใส่ไปครับผมเพราะว่ามัน number one ครับผมขอล็อกไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากได้ก็ไปติดตามหน้าเพจของผมนะผมจะแจกนะครับผมคือไม่ต้องพูดเยอะหรอกครับ โอเคจะล็อกตัวละครไว้ด้วยนะครับผม โอเคทายกันมาเลยนะครับผม2ตัวสุดท้ายของ ID นี้นะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับทายกันมาเยอะๆนะครับผมจะประกาศหน้าเพจอีกทีนึงนะครับผม
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss. 'Cause